บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลลาห์อัมมาบะด ดาก็เป็นรอบ ที่สองเนาะท่านอิหม่าม ก็หลังจากที่พี่น้องได้รับชมรับฟังไปแล้วดาที่ท่านอิหม่ามเองได้แนะนำบอกให้เราท่านทั้งหลายได้เข้าใจถึงกลุ่มบุคคลทั้งสี่จำพวก เนาะจารากะจาระเละนะท่านอิหม่ามเอ็นว่าอย่าลืม เนาะจาระนกกรงวัวจุกก็ให้น้ำให้เยื่อมันกินพี่น้อง นะไก่เตือนไก่เจกะเกาเปลือกเกาซุกใส่น้ำให้มันกินแต่อย่าลืมจาระกับโลกกับเมียมังนั่นเลยเนาะ นะจริงๆแล้วถ้าเลี้ยงมันแล้วนี่อิหม่ามเอ็นนกก็ดีแคว้นว่าไม่ให้น้ำให้เยื่อกำบาปมันกันละเนาะนะเนี่ยกับพี่น้องจาระเลย นะถ้าพี่น้องเลี้ยงวัวพี่น้องกับนะเล่และลากไปเลยปักตอกลัก เจ้าเลยกันวัวไปเลือนวันคลอยมาเอ็นวันเย็นให้กินน้ำที่หนึ่งวัวเดือนละพลุ่งลงเล้งลงเล้งพี่น้องเห็นเสโครงกินไม่เอมบาปด้วยนั่นพี่น้องเจ้ามานั้น ว่าจิบนั่นพี่น้องเมื่อทานเลี้ยงวัวกันตัดตัดหญ้ามันกินเนี่ยมันเอมเอมเนี่ย ไม่รู้จานนึกว่าป้าลักไปตอกปักไว้เลยก็ก็ไปเอาวันเย็นทีเดียว นี่ดุนยานี่ถ้าเราไม่รู้เห็นเลยไหมมั้งเมน อ่าปิดแหละ โดยเฉพาะอาคิเราะห์ยิ่งแรงพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้พี่น้องที่รักทุกท่าน นอกจากโองการอายะห์ที่ท่านอิหม่ามเอ็นยกมานี้นอลาตุนฮิกุมอัมบาลุกุมวะลาเอาดาอะไรเอาลาดุกุมอังซิกริลละห์ที่ว่าเนี่ย ก็คือทางทรัพย์สินนอทางลูกหลานของเรา อย่าทำให้เราจะต้องเพลอเรอจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์มิเช่นนั้นนะ ฟาอุลาอิกะฮุมุลคอซิรุนขาดทุน และในค่ำคืนนี้พี่น้องครับ ผมอยากจะแนะนำ ตัวผมเองเลยครับพี่น้องทุกท่านเราไปพร้อมๆกันว่า มันมีหลายหนทางท่านนี้มั้ง เนาะมันมีหลายช่องทางที่จะไปสู่โลกอาคิเราะห์ที่ไม่ขาดทุนนี่ กาสัก สักหนทางนึงก่อนเนาะนะเป็นเป็นนะของฝากในค่ำคืนนี้เด้พี่น้องทุกท่านก็คือ เขาเรียกว่าในหะดีษบทหนึ่งที่ทุกท่านเคยได้ยินคุ้นหูอยู่บ้าง นียะตุลมุมิลไครมมิลอามัลิ การเนียตที่ดีของคนมุมินนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ไครมมิลอามาลิฮิดีเลิศกว่าอามานการปฏิบัติลาว นี่ผมก็ยังงงท่านนี่ไหมอีมันหนังเนียตว่านูเราทำกงเม้งกงเม้งนบีว่าเนียตพี่น้องครับนียะตุลมุมินนี่ ดีเลิศกว่า อามาลิการกระทำ มันดีอย่างไรพี่น้องครับ แต่ก่อนที่จะไปไขกระจ่างในหะดีษดังกล่าวพี่น้องนะมีหะดีษอยู่บทหนึ่งซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวมาว่า นี่ผมไม่อ่านตัวบทพี่น้องนะนาลาเป็นภาษาไทยให้พี่น้องฟังว่า ต่อวันอาคิเราะห์พี่น้องครับเหมือนกับหะดีษที่ผ่านมาที่ผมนำเสนอนั่นแหละ เราพาความดีไปมากมายปวดเจกหมดเลวพี่น้องครับ ปวดเจกให้เพื่อนหมดเลวเนี่ยไม่เหลืออะไรเลวเนี่ย ฟะยะคูซูนามิลฮะซานาตินี่ความดีของเราพี่น้องครับ เพื่อนมาเอาหมดเลยเพราะเราจะต้องเสียดี ฮัตตาลายะบะกอลาฮูมินัลฮะซานาติชัยอุนผลบุญความดีไม่เหลือ ที่เราทำเนี่ย แต่ขณะเดียวกันพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้บอกกับบ่าวของแกคนนั้นว่าอินนาลากะอินดีกังซัน ลัมอุตลิอะลัยฮิมาลาอิกะตีวะลาอะฮะดัมมิลคัลกี คลังทรัพย์สินสมบัติของเราพี่น้องครับคลังหนึ่งที่เราทำบนโลกดุนยานี้อัลลอฮ์ว่าฉันไม่เคยเปิดให้มาลากัตของฉันได้เห็นเลย ไม่เคยเปิดให้ใครสักคนหนึ่งจากมักโลกของฉันได้เห็นเลยเป็นคลังพิเศษที่อัลลอฮ์เก็บดำเอาไว้นี่เหมือนกับว่าเป็นทุนสำรองหรือผลบุญสำรองอะไรต่างๆเพียงเสลวโอ้ยฉันวันอาคิเราะห์นี่ชดชายไม่ว่ามาบุญหมดแล้วนี่แต่มีกกสองที่สำรองพี่น้องครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำรองไว้ให้แก่เราเราเขาไม่รู้เลย บ่าวของอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ฟังว่าคนนั้นเล่ในบัญชีหมดแล้วพี่น้องครับอ่ะดันนี้เสียทาแล้ว แต่อัลลอฮ์ยังบอกว่า อินนาละกะอินดีกังซัลลัมอุตลิอะลัยฮิมาลาอิกะตีวะลาอะฮะดัมมิลคอลกี ฟายากูนจาร็อบบิมาฮุวะ บ่าวคนนั้นพูดทันทีโอพระเจ้าของฉัน คลังทรัพย์สินสมบัติตรงนี้ก็คือผลบุญนั้นพี่น้องมันคืออะไรล่ะโออัลลอฮ์โอพระเจ้าของฉัน ฟายากูลอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวพี่น้องว่าบินียาติกัลลตีกุนตะตัลวีมินัลค็อยร เนียดนี่แต่นะเมน นึกในใจเททานเคยเนียดอีทำความดีมากมาย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนกับตรงเนี้ยพี่น้องพี่น้องตั้งใจเลวเนียดเลวอาซัมเลวชาติมาในมัสยิดบ้านในวังหน่อยทำบุญสักพัน แต่บังเอิญว่าวันนี้มันธุระซะใช่ไหมเมนอ่า เลยเลือดสักรอยช่องรอยก็ไม่ว่าเลยเนาะแต่ฟาร์มตั้งใจพี่น้องโอ้ยไม่ฟาร์มว่าบวชรอมฎอนปีนี้นี่ไม่ฟาร์มว่าฉันเอาบุญอิมซากสักทีมัมนาวี เพราะว่าทุกปีทุกปีพี่น้องฉันสดนูจนกระทั่งตัวละขออ้วชั่วบกบกเกบังแล้วตัวจด เอ๊ะปีนี้ไม่ฟาร์มเอาตามสูตรที่นะสิบหรือสิบห้านาทีคนบังซุโบอิมซากอ่าเนี่ย ไอ้นี่พี่น้องเนี่ยดีนึกดีพี่น้อง ไอ้ทำไม่รู้เลยว่าเราทำคอยถึงตัวเดือนรอมฎอนพี่น้องแต่เรื่องดีๆในชีวิตครอบครัวที่เรานึก อ่าเมื่อละคดีอิหม่ามเอ็นบอกเลยว่าจาระกับนกหลงว่าจุกก็ให้น้ำให้เยื่อมาเลยอย่าลืมจาระเมียนึกเลยพี่น้องนึกเลยด้านนี้แหละจานไม่ฟังว่า เออน่าเราจาระมันมั่ง เพียงผลบุญการเนียดเช่นนี้พี่น้องอัลลอฮ์ว่าที่ทานเนียดเช่นนี้ที่จะทำความดีนี้กาตาบตูฮาลากา ซาบะอีนาดอฟา หนึ่งครั้งที่เราเนียดเองความดีพี่น้องที่รักทุกท่านกับอัลลอฮ์บอกว่าแกบันทึกให้เจ็ดสิบเท่า นี่นี่นี่ถ้าฟังเพื่อนเพื่อนพี่น้องว่าไม่ปักไปมายั้งกันตอนนี้และหนังตาตีเนียดไม่ใช่นั่นพี่น้อง การนึกเจตนารมณ์เนียดในสิ่งที่ดีพี่น้องแต่ละเรื่องแต่ละครั้งแต่ละคราวนี่เจ็ดสิบเท่าเจ็ดสิบเท่าเจ็ดสิบเท่า ผลบุญนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องพิเศษไว้เป็นผลบุญทุนสำรองให้แก่เราในวันอาคิเราะห์ นะเพราะฉะนั้นสอดคล้องในหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่านิยะตุลมุมินค็อยรุมมินอามัลิ นี่มันน่าสงสัยแต่นี่ไม่เห็นว่าเท่าที่เนียดมันดีว่าทำพรือนี่ เนาะ ด้วยเหตุนี้เองพี่น้องที่รักทุกท่านกับอุลามะมีการอธิบายหะดีษบทนี้นี้ถึง สองสามกลุ่มด้วยกันในการอธิบายเนี่ย มันที่ดีว่าหรือหนึ่งมัน เนียดแห่งความดีพี่น้องกับนึกเนียดนี้ว่าอิลลัมยะมันถึงเมนเราไม่ทำนี่มลาอิกะฮ์จดผลบุญความดีแล้ว แต่เวลาอยู่ซาบูอาลาอามาลีฮี ผลบุญอาเขาจะไม่ให้ผลบุญในสิ่งที่เราทำพี่น้องบีลานียะเต้นโดยที่ไม่เนียด เช่นตัวอย่างพี่น้องที่รักทุกท่านครับ หลับเบียดขีดยางนี่พี่น้องที่นี่ตัดยางกันมากนะแม่น ได้บุญบางไม้หลับอยู่ทุกวัน อ่า ได้บุญบางหลับปอพันเย็นเย็นกับไม้ฟาร์มว่าเอาลาไปน้องโตกลงกลงอ่าสามเลมกับไม้ฟาร์มว่าเลมละสิบนาทีก็นั่งกันแค่เอวเหมือนกัน ว่าพอว่าเหงื่อแตกพี่น้องไปถึงอาบน้ำร้อน พออาบน้ำแล้วพับพอเมียบ่นน้อยๆมันก็ช่วยรถเครื่องกับรถตักลม สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลพี่น้องที่ท่านทำด้วยเป็นอาดัตกิจวัตรประจำวันเนี่ย ล้วนแล้วแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้ผลบุญทั้งสิ้น ทำด้วยความเคยชินทำด้วยความอาดัต แต่ถ้าพี่น้องเนียดปั๊บพี่น้องกับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผลบุญทันที เนี่ยเพราะฉะนั้นเอ๊ะชาหลับมาไล่เลมแล้วเบียดนี่ซานาวะเปล่าฮ่าเนียดพี่น้องวันนี้ช่วยมิดพลาหลับช่วยมิดโตหลับไม่ฟังว่า ถ้าพี่น้องเนียดเมื่อใดอัลลอฮฺตะอาลาจะให้ผลบุญทันที โดยเหตุนี้เองอุลามะคนที่หนึ่งอธิบายว่า ถ้าพอเนียดปั๊บนี่ไม่รู้และทำไม่ทำพี่น้องครับมลาอิกะฮ์จดบุญให้แต่บางครั้งถ้าไปกระทำบางครั้งใครยังไม่ได้ผลบุญนะด้วยเหตุนี้เองนบีบอกว่านิยะตุลมุมินไครมมินอามาลิ อุลามะกลุ่มที่สองพี่น้องครับหาเหตุผลพันนี้ เนียดนี่ที่ดีกว่าพี่น้องครับเพราะวาลีตูลีนิยาติฮิวะกอสริอามาลิ การกระทำนี่มันระยะเวลามันสั้นกว่า เนี่ย พอทำปั๊บมันก็จบ แต่ถ้าวันเนียดพี่น้องครับมันจะมีโอกาสยืดยาวเช่นเราเนียดว่าตราบใดมาบากิยาเรามีชีวิตบนโลกดุนยานี่ฉันจะทำความดีสิ่งที่ดีๆตลอด ถ้าพี่น้องเนียดโจทย์กับพันนี้แล้วไม่ความว่าตื่นขึ้นมาแต่ละวันแต่ละคืนแต่ละวันแต่ละคืนได้ผลบุญที่มลาอิกะฮ์บันทึกให้ แต่วะลายัสตาตีอูอายะมาลันค็อยรมาบากิยา ตราบใดเรามีชีวิตบนโลกดุนยาไม่ใช่เราได้ทำทุกเรื่องที่พี่น้อง ฮะบวชอ่าบางที่ได้บางที่ก็ไม่ได้ ละหมาดบางที่ได้บางที่ก็ไม่ได้แต่ถ้าเนียดพี่น้องครับ ได้ตลอดนะเนียดที่จะทำความดีนี่มาบากิยาตราบใดที่เขาคนนั้นมีชีวิตบนโลกดุนยาเนียดตังปนีมาเหม็นที่เดียวเลย แล้วก็อุ่นมังอย่าลืมเลยนะอ่าแล้วก็มลาอิกะฮ์จดทุกวัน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  อุลามะกลุ่มที่สามมาเหตุผลว่าเนียดเป็นอามานกอลบีหัวใจ วัลกอลบุมะดีนุนมะริฟะ แล้วมะริฟะตุลลอฮ์นี่มาจากเรโบเรธาตุแห่งหัวใจเนี้ยพี่น้อง เลยเหตุนั่นเองที่ท่านนบีบอกว่า เนียดของคนมุมินเราตั้งใจคนมุมินเราเป็นสิ่งที่ดีเลิศกว่าการกระทำเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลาทุกท่าน อยากจะให้เราท่านทั้งหลายผมเองพี่น้องทุกท่านว่า รอมฎอนปีนี้ที่จะถึงนี่ ขอนิยะตุลมุมินพี่น้องความตั้งใจที่ดีขอสดเจตนารมณ์ที่ดีว่าตะเราะเวห์ปีนี้ฉันเอายี่สิบเลย นะไอปีที่แล้วนุเบอร์แปดละตอนนี้มาแม่นปีนี้เนียดไหมเนาะอ่าเอายี่สิบอ่าพอเห็นเวลาเบียร์ให้แปดบาทกับยี่สิบนี่ซะนะเอายี่สิบ แต่พอให้ตะเราะเวห์ไอ้ชาติเอาแปดว่า นะเพราะฉะนั้นปีนี้เปลี่ยนเนียดไหมพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ตั้งใจนะวันนี้ว่าฉันนี่จะรักษาตะเราะเวห์ยี่สิบรอกะอัต พยายามให้ครบทุกคืนอินชาอัลลอฮ์เรานึกตอนนี้ เดี๋ยวตอนนี้อาซัมตั้งใจตอนนี้พี่น้องครับ ทำไม่ทำไม่รู้แล้วพอถึงเดือนตะเราะเวห์ไปกินน้ำชาข้างในมาแล้วแต่วันนี้ตั้งใจแล้วตอนนี้ตั้งใจแล้วมลาอิกะฮ์จดผลบุญความดีให้แก่เราทันทีดังนั้นผลบุญความดีที่เราเนี่ยนี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเก็บไว้เป็นพิเศษต่างหากเป็นผลบุญทุนสำรองให้แก่เราเมื่อ ใช้ในวันที่ถูกพิพากษาคดีในตรงประดังมาชาดเนาะก็ จบตรงนี้ไว้นะเพียงเท่านี้เป็นข้อฝากเล็กน้อยนะจาก เรื่อง ชีวิตบนดุนยาเนาะทำอย่างไรอย่าให้ขาดทุนในวันอาคิเราะห์